สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามเลขปู่ขาวรอบโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ปู่ขาวสิให้เป็นโตใดก็ไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
เลขวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด จะออกตัวใดก็ขอให้มาตามเลขธูปเด้อค่ะปู่นนทิยาจะขอเอาดอกเดียว ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพระนะคะ เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปดนะคะ นนทิยาได้พา เอฟ ซี มาขอพรปู่มาไหว้ปู่นะคะ พรุ่งนี้เลขก็ออกแล้วนะคะ มาขอเป็นโค้งสุดท้ายนะคะนนทิยาก็ซื้อของมาไหว้ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้นนทิยาไหว้ให้นะคะ แม่รัฐเพิ่นบ่สบายนะคะ ตอนนี้หายดีแล้ว เพิ่นอธิษฐานขอพรปู่เพิ่นบ่สบาย เพิ่นหายแล้วเพิ่นก็โอนเงินมาสามร้อยบาทให้นนทิยาไหว้ให้นะคะ แล้วก็แม่พรทิพานะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ให้นนทิยาไหว้ให้นนทิยาก็ซื้อน้ำซื้อพวงมาลัยนะคะนะคะ แล้วก็ไหว้ให้น้องนุ่นน้ำที่น้องนุ่นขอพรปู่ให้ผ่านนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามกับผ่านแล้วชั่วโมงกับผ่านแล้วนะคะซื้อผลไม้ซื้อน้ำซื้อพวงมาลัยมาไหว้ปู่นะคะ ขอบคุณปู่หลายๆนะคะ ที่เมตตาลูกหลานที่เมตตา เอฟ ซี นะคะ เพิ่นก็หายดีแล้วเพิ่นก็ ให้นนทิยาเป็นตัวแทนไหว้ให้นะคะ ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ ในครั้งนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดี สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะคะ รวมทั้ง เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่ขอให้โชคดีทุกคนนะคะแต่นนทิยาจะส่องตามองค์ปู่เรื่อยๆ แล้วก็จะมาลุ้นเลขธูปนำกัน เพราะว่านนทิยาจุดธูปไว้ตรงนี้นะคะ นะคะ จุดธูปไว้ตรงนี้ จุดธูปไว้ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเลขสี่นะคะ ตัวที่หนึ่งคือเลขสี่เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันเดี๋ยวจะไปไปส่ององค์ปู่ก่อนนะคะ
พรนภาสิพาให้พี่น้องไปส่องปู่เนาะค่ะ อืม อันนี้จะเป็นส่วนบริเวณเขาแล้วค่ะ สิพาส่องไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็เบิ่งเบิ่งช่วยกันเด้อค่ะ ว่าสิเห็นเป็นตัวใด อันนี้ส่วนแขนเนาะค่ะ ส่วนแขน ตรงบริเวณใต้คางเนาะค่ะ
ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกช้างลูกม้าเห็นเด้อค่ะปู่ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด เลขจะออกตัวใดก็ขอให้ขึ้นตามองค์ปู่นะคะ งวดที่ผ่านมานนทิยาก็เห็นอยู่หัวเข่าปู่เป็นเลขเจ็ดเจ็ดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
กะเบิ่งเบิ่งช่วยกันเด้อค่ะ
นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวเลขอาจจะเป็นได้แค่สะพานบุญนะคะ เอฟ ซี บารมีหลายเห็นตัวเลขตัวใดก็คอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะ แนวทางของปู่ไปได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งประเทศลาวนะคะ อืมมีของสอบไปเมื่อเลย
อันนี้ก็สิเป็นบริเวณแขนเนาะค่ะ เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์กันเด้อค่ะ พรนภาก็บ่ค่อยแม่นส่ำคุณแม่นนทิยาเนาะค่ะ เบิ่งเลขอาจจะเบิ่งบ่ออกปานใดเด้อค่ะ
ต้องนุ่นมากงวดก่อนยุงกัดเพิ่นพี่น้องมื้อนี้มันใส่เสื้อแขนยาวคลุมโปงเลย <laughs> เพิ่นบอกว่ายุงหลายนะคะต้องป้องกันหน้าแล้งจั่งจะบ่มียุงเด้อค่ะหน้าฝนยุงหลาย เอฟ ซี ท่านใดเดินทางมาก็พกปอยอมานำเด้อค่ะ พิกัดปู่ก็อยู่หลังโรงเรียนหนองแวงม่วงหลังวัดพระพิสุทธิ์หนองแวงม่วงนะคะตำบลกุดโจนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ งานปู
มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ตรงนี้พรนภาก็ว่าคือจั่งมันสิเป็นเลขเนาะค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นเลขตัวใด คันเบิ่งก็สิคือว่าเป็นเลขหนึ่งเนาะค่ะ
นะคะไปลุ้นเลขธูปด้วยกันนะคะ ปูเปิดหูเปิดตาลูกค่ะลูกมองเห็นตัวที่สิใช่เด้อค่ะปู นนทิยากับป้าเอฟซีมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ที่ผ่านมานั่น
ตัวหนึ่งเนาะค่ะ ที่พรนภาบอกไปเมื่อกี้ว่าตัวที่สามเหมือนจะเป็นเลขหนึ่งเนาะค่ะ
ชัดไหมมันธูปจะแตกนะ
ชัดค่ะ ใช่ ชัดมากเลย
ซูมกัน คล้ายๆคล้ายๆ คล้ายๆธูปจะแตกได้อพี่น้องอนุญาตซูมให้แล้ว เป็น สี่เก้าหนึ่งหรือสี่เก้าหนึ่งมนุษย์
แม่นค่ะ สี่เก้าหนึ่ง
ไม่ใช่ศูนย์เนาะ
ไม่
สี่เก้าหนึ่งธูปจะแตกเครื่องเลยเด้อพี่น้อง ถ้าแตกเครื่องเนี่ยสี่เก้าสิตีลังกาลงเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษ
เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือจั่งเป็นสี่ สี่เก้าศูนย์หนึ่งเนาะ แม่นบ่
อืม
คือจั่งเป็นสี่เก้าอีกสองตัวแล้วข้างล่างอาจจะเป็นศูนย์หนึ่งหรือเปล่าค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้า
คือจั่งสองตัวข้างล่างเป็นศูนย์หนึ่งนี่ล่ะค่ะ มันถูกมันจะโค้ง โค้งมันจะหักลงอะค่ะ พรนภาสิสรุปให้ฟังเนาะค่ะ รอบโค้งสุดท้ายของปู่ขาว จากที่พรนภาได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนไปส่องปู่ขาวนะคะ ส่องบริเวณร่างกายหรือโตปู่ขาวเนาะค่ะ สิเป็นตัวใด เอฟ ซี ก็พากันคอมเมนต์เบิ่งเนาะค่ะ บางทีพรนภาก็เบิ่งบ่ค่อยออกหรือว่าตีเลขบ่ค่อยเป็นปานใดเด้อค่ะ อ่า ในส่วนแล้วก็จะสรุปในส่วนของเลขธูปนะคะ เลขธูปนี่ก็คือคุณแม่นนทิยาก็จะขอพรนำปู่ขาวเนาะค่ะ ว่างวดนี้เพิ่นสิให้โชค ให้เป็นโตใดเนาะค่ะ เลขธูปก็สิเป็นตัวนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสักครู่เด้อค่ะ เลขธูปเนาะค่ะ ก็จะได้มาเป็นสี่เก้าหนึ่งเนาะค่ะ หั้นตัดกันก็จะเป็นสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ในส่วนจะกันไว้ กันไว้ก็คือจะเป็นสี่หกหนึ่ง สี่หก สี่หนึ่ง หกหนึ่งเนาะค่ะ โอ้จาม ก็สิไปเป็นไปกลับบนล่างเนาะค่ะ พรนภาเองก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเลขมันสิออกโตใดหรือสิออกบนออกล่าง หรือสิออกรัฐบาลไทยหรือลาวเนาะค่ะ อันนี้ก็แค่เป็นแนวทางของปู่ขาวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ พรนภาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคดี โชคดีทุกคนร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะ